ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคม 2567เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของพ่อแหล่นอนนานะครับ ครับมื้อวันศุกร์นะพี่น้องวันศุกร์ที่ 5 มกราคม 67 กับลาวพัฒนาออก 593 675 ครับเลขล่างก็ออก 36นะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแหล่ งวดที่ผ่านมาก็หลุดไปนะพี่น้องเนาะ ครับ วันศุกร์ที่ 5 มกราคม 2567 ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา ครับบนล่างวิ่งลูด 8 กับ 9 เน้นที่ 9บ่มาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขเบิ้ล 6 6 7 7บ่เบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็ธรรมดาเพราะว่าครูบาอาจารย์ในเนาะพี่น้องเนาะก็มีเข้ามีหลุด ครับก็บ่ว่ากันนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะ กับลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนานะครับ วันจันทร์ที่ 8 จออะไรก็เป็นมั่วๆเนาะพี่น้อง ครับบนล่าง บนล่างวิ่งรูด9กับ0นะครับ92 93 94ครับ เอา เขียนผิด <laughs> 90ครับ 02 03 6หางคือเก่าพี่น้อง โอ้พ่อแหล่มันเน้นตัวเนาะพี่น้องพ่อแต้มลืมเน้นที่9นะครับ เน้นที่9ส่วนจับคู่เน้นที่92 90นะครับ ครับ เป็นสองหางนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าส่วนตัวที่บ่เน้นเฮามาเข้าเก่าเด้อครับเด้อ93 94หรือว่า02 03นะครับ และที่สำคัญนะพี่น้องเนาะอย่าลืมนะครับเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเอาวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่8มกราคม2567ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา ครับบนล่างวิ่งโลด9กับ0เน้นที่9นะครับเนาะ ครับจับคู่ก็มี92 93 94 90 02 03นะครับเน้น92 90นะครับ เอาคอยเข้าปังๆในเด้องวดนี้พ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ FC ก็ จะได้โศกๆมันๆกัน นะครับ คือพ่อแต้มบ้านนะพี่น้องมักชอบตัวใดอย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นจังโศกจังบุญ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าปังๆ ครับ FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ครับเอาเข้ามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อขันมักกันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคน นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม